สุขภาพดีไม่มีขาย ใจดี ไม่มีแบ่ง คุณธรรมดี ไม่มี ที่จะ แบ่งปัน สิ่งสร้างสรรค์ ทำได้ด้วยใจเรา เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เสนอเรื่อง สิบห้า ข้อนี้ มีอายุยืน อายุยืนเป็นสิ่งที่คนปรารถนาอยากได้ หมายถึงสุขภาพดี เราท่านทั้งหลายก็ปรารถนากันเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เป็นหนุ่ม เป็นสาว หรือพ่อบ้านแม่เรือนก็ตาม ทุกคนก็ปรารถนาให้สุขภาพดี อายุยืน แข็งแรง มีโชคมีลาภ เหมือนภาษิตท่านบอกว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้มีเรื่องมาเล่า เพื่อที่จะเติมเต็ม กับความรู้ความสามารถ งานที่จะส่งเสริมให้ชีวิตเราอยู่ดีมีสุขและส่งเสริมให้อายุยืน หนึ่ง ยิ้มเริงร่า เวลาเรายิ้มแย้มแจ่มใส ร่างกายเราก็จะสดชื่นเบิกบาน แต่ยิ้มออกจากภายในท่านผู้ชมทั้งหลาย ยิ้มออกจากหัวใจของเรา เวลาพบปะผู้คน หรือญาติมิตร กิจการงาน ออกจากบ้านไปที่ทำงานไปที่ ตลาดร้านค้าที่สาธารณะ แต่ก็ต้อง ป้องกันตัวเองในช่วงนี้ โอกาสที่จะยิ้ม ยิ้มได้อยู่ แต่ไม่น่าจะเห็นในช่วงนี้ เพราะทุกคนก็ต้องใส่แมสใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเอง แต่อย่างน้อยการที่เรามีบุคลิกภาพที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ทำให้ระบบขับถ่ายภายในร่างกายของเรา ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี โอกาสที่จะท้องผูก โอกาสที่จะผิวพรรณเหี่ยวย่น มีน้อยมากท่านผู้ชมทั้งหลาย ในคนที่มีความ ร่าเริงเบิกบาน สอง ดื่มน้ำเป็นยา น้ำอย่างน้อยก็ควรดื่มได้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด แก้ว แต่หลายท่านไม่น่าจะถึง แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็น่าจะเกิน ถ้าหน้าหนาวก็น่าจะน้อย เอาเป็นว่าถ้าอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานธรรมดาก็ควรดื่มให้เต็มที่ ดื่มให้ได้ เจ็ดถึงแปด แก้วต่อวัน ก็กะประมาณเอาให้ได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะน้ำเป็นธาตุที่สำคัญในร่างกายตัวเราท่านทั้งหลาย โทษทีแม้แต่บนโลกที่เราอยู่ก็มีธาตุน้ำมากมาย ในตัวเราเองก็มีธาตุน้ำเยอะท่านผู้ชมทั้งหลาย น้ำใน ผิวหนังของเรานี่มีทุกรูขุมขนเลย นะน้ำเลือดน้ำหนองน้ำเสลดน้ำดีน้ำลาย น้ำมูก นะน้ำในหูน้ำในกระเพาะในลำไส้และลำไส้ใหญ่ มีหมดเลยท่านผู้ชมนะน้ำค่อนข้างจะมีมาก เพราะฉะนั้นเราควรจะดื่มน้ำเป็นยาปราชญ์โบราณว่าดื่มน้ำเป็นยาสำคัญก็คือน้ำที่บริสุทธิ์ สะอาด เว้นนะฮะอย่าไปดื่มน้ำประเภทที่เป็นของมึนเมาหรือเครื่องชูกำลังเกินไป หลายคนดื่มเครื่องชูกำลังจนติด ติดก็ค่อนข้างจะออกยากนะต้องระวังนะประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือประเภทเครื่องชูกำลังก็ตาม หลายคนก็ติดอาตมาก็เคยเคยติดนะฮะเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ หาคราวเมื่อเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือ อยู่ช่วงระยะหนึ่ง นะ โทษทีอาตมาติดกาแฟอยู่สองปี นะฮะแล้วก็ติดเครื่องดื่มอีกยี่ห้อหนึ่งไม่บอกดีกว่านั่นก็สองปีเหมือนกัน ไม่ดื่มไม่ได้ท่านผู้ชมทั้งหลายหงุดหงิดอย่างงุ้นอย่างนี้ ไม่เป็นอันจะสอนหนังสือ <laughs> ลักษณะของคนติดนะฮะจนกระทั่งค่อยๆลดละเลิกได้ ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นดื่มน้ำเป็นยาก็จะทำให้สุขภาพเราดีระบบขับถ่ายดี การนอนการพักผ่อนก็จะเป็นไปด้วยดี น้ำหนักตัวเราก็จะเกิดความพอดีเกิดความสมดุลท่านผู้ชมทั้งหลาย สาม ทานปลาเป็นหลัก ประเภทเนื้อสัตว์ใหญ่ๆก็ลดลงนะในเนื้อสัตว์ใหญ่ๆนี่มันจะมีโทษทีหนึ่งจะมีกลิ่นตัวแรงมาก สองเซลล์ในเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยการที่ร่างกายเราจะย่อยอาหารจากที่เป็นก้อนเนื้อก่อนที่เป็น เนื้อสัตว์ประเภทสัตว์ใหญ่เนี่ยกว่าจะย่อยได้เนี่ยต้องใช้เวลานานมาก แต่ถ้าเป็นโทษที่อาหารที่เป็นปลาเนี่ยมันจะย่อยง่ายร่างกายไม่ทำงานหนัก โอกาสที่ร่างกาย เครื่องภายในเรามันจะไม่ทรุดโทรมมันก็ยิ่งมีเยอะนะเพราะฉะนั้นลด ให้ทานประเภทปลาแต่สำคัญนะต้องเป็นปลาที่ทำแล้วสุกสะอาด นะประเภทสุกสุกดิบๆพวกหมักพวกดองก็ต้องมาทำให้สุกเสียก่อน มันสุ่มเสี่ยงอันตรายทุกอย่างเนี่ยเป็นเนื้อประเภทไหนก็ตามทานแล้วให้ทำให้สุกสะอาดโทษทีอย่ามักง่ายสุกสุกดิบๆเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นทานประเภทอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าอ่อนๆประเภทที่ย่อยง่ายทานง่ายกินง่ายแม้มันจะไม่อร่อยอร่อยมันจะไม่มันมันจะไม่สะใจก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมทั้งหลายปรับเปลี่ยนวิธีการบริโภคเพื่อส่งเสริมสุขภาพเพื่อส่งเสริมอายุของเราให้ยืนยาวต่อไป สี่ กินผักทุกมื้อ ผักพืชสีเขียว ถ้าผักที่เป็นผักสีเขียวก็ควรเป็นผักที่ปลอดสารพิษ ปลูกเองปลอดภัยกว่า ถ้าซื้อกินก็สุ่มเสี่ยงเหมือนเดิม ถ้าปลูกเองเรารู้ใส่ปุ๋ยหมักนะฮะอยู่ข้างบ้านรู้บ้านหลายคนอยู่บ้านจัดสรรอยู่บ้าน ในเมืองก็ปลูกใส่กระถางก็ได้กระถางยางรถกระถางพลาสติกกระถางเซรามิกกระถางดินเผาก็ทำได้ทั้งนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายเรียกว่ากินผักทุกมื้อ มื้อหนึ่งเนี่ย ท่านผู้ชมก็ทานสามมื้อนะก็มื้อเช้าก็ควรจะมีผักบ้างเป็นส่วนผสมในการรับประทานอาหารเพราะผักเป็นพืชที่มี ความสีเขียวเขาเรียกคลอโรฟิลล์ ที่จะเข้าไปย่อยซึมซับ นะฮะในกระเพาะของเราเนี่ยให้เกิดความสมดุล แล้วก็มีพลังงานมีวิตามินอยู่ในตัวมันเอง จะส่งเสริมให้เพราะว่าตัวเราท่านเองท่านผู้ชมทั้งหลายในเชิง ทางการแพทย์ก็ดีในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ดีมนุษย์นี่เป็นสัตว์ประเภทที่ฟันเป็นกราม นะไม่ได้เป็นเขี้ยวเขี้ยวหน้าเขี้ยวหน้าที่เป็นคู่หน้าคู่หลังด้านหน้าด้านบนล่างเนี่ยโทษทีเป็นสัตว์ประเภทที่กินเนื้อ แต่มนุษย์คนเราเนี่ยเป็นสัตว์กินพืช แต่ถูกเสี่ยมสอนให้กินเนื้อสัตว์กินนู่นกินนี่นะจริงๆก็กินให้พอดี กินให้ครบห้าหมู่นั่นแหละแต่ให้สุกให้สะอาดสำคัญกินผักทุกมื้อโดยเฉพาะลูกหลาน หลายคนไม่ชอบกินผักผู้ปกครองพี่เลี้ยงก็ต้องสอน แนะนำเขา ให้ทานให้ได้บางคนกินกินผักยากมาก เอาประเภทผักที่มันไม่มีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงก่อน ง่ายๆทีละนิดทีละหน่อย แม่หลายท่านหลายคนก็บดนะฮะ บดให้ละเอียด หรือเดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องปั่น ปั่นผัก นะแล้วใส่อาหารทีละเล็กทีน้อยจนเขาไม่รู้ตัวเลยเขาก็จะทานผักได้เพราะฉะนั้นกินผักทุกเมื่อ เพื่อให้ในร่างกายเราเนี่ยมีสารอาหาร มีกากอาหารที่ผสมไปด้วยผักก็จะทำให้ ความสมดุลในการรับประทานอาหารในแต่ละวันเนี่ยเกิดความพอดีกับร่างกาย ห้า อย่า ยึดถือของ ของมันและเค็ม นะอย่าไปยึดเอามากว่าต้อง ต้องมีมันตลอดเนื้อติดมัน ต้องประเภทมันประเภทน้ำมันพืช มันที่ทำจากสัตว์นะจะเป็นพวกกะทิอะไรก็คือเป็นของมันนี้ แล้วก็เค็มจัดก็ไม่ดีนะประเภทรสที่มันจัดๆเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อร่างกายเพราะร่างกายของคนเราไม่รับสิ่งที่มันรสจัดมากเกินไป ร่างกายเราเป็นธรรมชาติท่านผู้ชมทั้งหลายอย่าไปวางเงื่อนไข หลายคนทานเผ็ดทุกครั้งเลยเพราะอะไรเพราะไปวางเงื่อนไขกินจนชินกินจนเป็นนิสัยพอไม่กินเผ็ดอยู่ไม่ได้ ร่างกายถูกวางเงื่อนไขสุดท้ายกินเผ็ดมากๆก็จะสุ่มเสี่ยง ต่อโรคภัยไข้เจ็บต่อภาวะความผิดปกติของร่างกาย กินเค็มจัดก็ไม่ดีอีกไตก็ทำงานหนักอีกนี่ เพราะฉะนั้น อย่าไปยึดถือว่าทุกครั้งทุกมื้อ มันต้องมีของมันมันต้องเค็มหน่อยนะฮะ หก อย่าเข้มของหวาน จริงๆในข้าวเจ้าในข้าวเหนียวเนี่ย มีความหวานอยู่ในตัวแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย นะ เขาศึกษาวิจัยแล้วมีความหวาน อย่างใน ข้าวเหนียวเนี่ยจะมีความหวานมากกว่าในข้าวเจ้า นะมีความหวานมากกว่า เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นโรคเบาหวานคุณหมอจึงแนะนำว่าให้ทานข้าวเจ้า นะฮะเพื่อจะมีน้ำตาลในข้าวเนี่ยมันลดน้อยลง เพราะฉะนั้น อย่าเข้มของหวานคือต้องหาของหวานทานทุกครั้งทุกมื้อเลย สุ่มเสี่ยงมาก โอกาสที่คนจะเป็นโรคเบาหวานมาก เพราะว่าโทษทีนิสัยคนไทยส่วนหนึ่งหลังทานข้าวเสร็จก็ต้องมีของหวานต้องมีผลไม้ผลไม้ไม่ได้ว่าผลไม้ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมาก แต่ของหวานนี่ที่ทำมาเนี่ยผสมกับน้ำตาลเยอะๆบางคนก็ใส่ดีน้ำตาลบางประเภทมันหวานมากท่านผู้ชมหน่อยเอาพอดี นะเอาพอดี ถ้าอะไรพอดีมันดีท่านผู้ชมทั้งหลายอย่าไปเน้นจนกระทั่งติด ลูกหลานบางคนต้องกินของหวานตลอด หรือต้องทุกครั้งต้องกินของหวานทุกครั้งเลยบางทีร่างกายเราไม่ได้ปรารถนาของหวานทุกมื้อเลยท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นทานแต่พอดี อย่าไปเข้มงวดมากเกินไป แล้วเวลาโทษทีเวลาตักของหวานก็โอ้โทษทีอย่างญาติโยมมาวัดเนี่ยตักถ้วยของหวานโอ้โหใหญ่มากถวายพระเนี่ยพระท่านฉันก็ ก็เกรงใจญาติโยมอะตักมาถ้วยใหญ่เลย ก็ฉันจนหมดอะก็ปรับเปลี่ยนใหม่ท่านผู้ชมนะตักถ้วยน้อยลงเข้าว่าถ้วยของหวานเอาประมาณนั้น ปรับวิธีได้ละ เอาถ้วยของหวานพอประมาณ นะฮะโทษทีเหมือนเราไปรับประทานอาหาร ตามที่ร้านอาหารหรือไปงานกิจกรรมประชุมสัมมนาก็จะมีถ้วยของหวานเล็กๆประมาณนั้นครับคนหนึ่ง คาบหนึ่งก็ประมาณนั้น ไม่ต้องมักไม่ต้องล้นไม่ต้องเน้น ไม่ต้องเน้น เพราะฉะนั้น หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องขวนขวายมากมายก่ายกองถ้าเป็นไปได้ก็ผลไม้หรือถ้าเป็นอาหารของหวานก็ลดความหวานลง ลดลดลดความหวานลงหรือถ้าเป็นไปได้ก็มีผลไม้สักชิ้นสองชิ้นมาเติมมาเต็มก็ได้ นี่อย่าเน้นของหวาน เจ็ด อย่าชอบทานของปิ้งย่างทอด นี่คืออย่าชอบทานไม่ได้ความไม่ให้ทานนะทานบ้างเป็นครั้งเป็นคราวแต่อย่าทานทุกวัน เพราะในอาหารที่เป็นของปิ้งย่างทอดนี่ท่านผู้ชมหลายอย่าลืมว่ามีเขม่าวควัน เขม่าวควัน ที่มันเกิดจาก น้ำมันของเนื้อสัตว์ นะที่โดนไฟถ่านหรือ ไฟเป็นประเภท สมัยใหม่นะเป็นความร้อนจากอินฟราเรดหรือจากอะไรก็ตาม มันก็จะมีความเป็นเขม่าอยู่ในตัวของมันเอง นะก็ลดสิ่งเหล่านี้เพราะมันมีน้ำมัน บางทีทอดก็ไปเอาน้ำมันเก่ามาทอด น้ำมันเก่ามาทอดก็สุ่มเสี่ยงมีสารตกค้าง ที่จะก่อมะเร็ง อาหารประเภทเนื้อประเภทเนื้อย่างปิ้งทอดทั้งหลายเนี่ยไม่จะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำก็ตามสุ่มเสี่ยงที่จะมีสารก่อมะเร็ง นะเพราะฉะนั้นสุ่มเสี่ยงให้ลดลงท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าจะทานก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนหรือถ้าจำเป็นจะทอดก็ทอดน้ำมันน้ำมันใหม่ นะน้ำมันใหม่อันนี้สุ่มเสี่ยงมากเหมือนกันเพราะลด ปิ้งย่างทอดลง นะเพราะว่ามันมีเขม่า มีสารที่จะสุ่มเสี่ยงให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของคนเราเพราะน้ำมันที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปเกาะ นะสะสมมากขึ้น ต่อมา อย่ากอดสิ่งเสพติด คืออย่าอย่าไปมัวเมาสิ่งเสพติดเพราะสิ่งเสพติดมันไม่ได้ส่งเสริมด้านสุขภาพให้คนเราดี ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ เหล้าเบียร์ไวน์หรือเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลายเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลาย สุ่มเสี่ยง ทานเท่าที่จำเป็น อย่าทานทุกวัน ถ้าทานทุกวันนี้ติด ถ้าติดแล้วก็สุ่มเสี่ยงร่างกายก็ถูกวางเงื่อนไขว่าต้องได้สิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันพอไม่ได้ก็เกิดความ เมื่อยล้าเกิดความอ่อนเพลียเกิดความหงุดหงิดถ้าเป็นเช่นนั้นหมายถึงติดแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอย่ากอดสิ่งเสพติดคืออย่าโหยหาต้องกินทุกมื้อ หรือบางคนก็วันเว้นวันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น สิ่งเสพติดเป็นพิษ ไม่ใช่ของดีวิเศษอะไรมากมาย นะกินตามงานบางครั้งบางคราวก็ก็ไม่ได้ว่าแต่อย่าไปหาเหตุกินทุกวันอ้างโอ้ยมันต้องเจริญอาหาร <laughs> เอาไปเอามาติดโดยรู้ตัวหรือไม่ตัวก็ตาม นะเพราะฉะนั้น อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งเสพติด จน กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ถ้าอย่างนั้น ชีวิตท่านก็จะถูกสั้นบั่นทอนให้ลดน้อยลงสุขภาพเสื่อมโทรม นะความเชื่อมั่นเชื่อถือโทษทีกลายเป็นขี้เหล้ากลายเป็นขี้ยา เขาก็ไม่เคารพศรัทธาเขาก็ไม่มีความเชื่อมั่นเชื่อถือ ต่อมา อย่าคิดทางลบ ถ้าอยากสุขภาพดีอายุยืนคืออย่าเป็นคนคิดในทางที่ไม่ดี พอคิดไม่ดีจิตใจก็ไม่งาม พอจิตใจไม่งามก็หดหู่ ซึมเศร้าหรือบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าไป พอคิดไม่ดีมัวแต่น้อยใจตัวเองโกรธตัวเองโกรธธรรมชาติโกรธพี่โกรธน้อง โกรธสามีโกรธภรรยาโกรธตำแหน่งหน้าที่การงานโกรธเหตุการณ์บ้านเมืองโกรธดินฟ้าอากาศ หาเหตุที่จะต้องคิดในทางไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดอยู่ก็ขอบิณฑบาตว่าให้คิดในทางดี ฉันดีคุณดีดีแล้วฉันยังมีชีวิตฉันมีความรู้มีความสามารถมีเงินมีงานอยู่ฉันจะใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ ฉันมีความรู้ฉันจะเอาความรู้ออกมาสร้างผลิตภัณฑ์เอามาสร้างกิจกรรมเอามาสร้างรายได้เอามาทำประโยชน์ให้มันมากขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะคนเราถ้าไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์ มันจะเห็นทุกโทษของตัวเองแต่ถ้าเราทำตัวให้มีคุณค่า ทำให้มีประโยชน์ต่อตนเองต่อคนที่อยู่รอบข้าง เราก็จะมีความสุขมีความภูมิใจเพราะฉะนั้นคิดในทางดีต่อผู้อื่นฉันดีคุณดี นะช่วยงานเขาช่วยงานเรามองโลกในแง่ดี อย่าไปมองโลกในแง่ร้าย เห็นคนอื่นเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรเป็นสหายแม้จะเป็นเรื่องวิกฤตเข้ามาก็มองในแง่ดีไว้มันมีมุมดีที่ให้เห็นเยอะท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่ที่วิธีคิดอยู่วิธีมองถ้าเราหัดเรียนรู้มองในทางที่ดีเราจะเห็นสิ่งที่ดีๆแม้ในคนที่ เขาพูดจาไม่เพราะ เขาก็มีข้อดีเช่นเขาเป็นคนขยันขันแข็งเขาเป็นคนมีความรับชอบเขาเป็นคนมีน้ำใจเพียงว่าหน่อยเดียวพูดจาไม่เพราะ คนเนี้ยเป็นคนที่ มีความประหยัดมัธยัสถ์ นะอาจจะค่อนข้างตระหนี่บ้างเขาก็มีข้อดีเขาเป็นคนมีน้ำใจ มีสัมมาคารวะ รู้จักช่วยงานชุมชนสังคมนั่นคือข้อดี คนเรามีข้อดีเยอะมากกว่าข้อเสียท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นให้เรามองกันในแง่ดี เราจะเห็นสิ่งที่ดีแม้ข้อไม่ดีบ้างเราก็หาจังหวะโอกาสที่จะพูดจะคุยจะแนะ ทางอ้อมทางตรงนะฮะบอกคนที่เขารักที่เคารพเกรงใจว่าเออคนเนี้ยนิสัยไม่ดีอย่างงี้เนาะขอเมตตาพูดนิดนึง ไม่ต้องพูดมาก <laughs> เดี๋ยวมันสุ่มเสี่ยงมัวจะเตือนอะไรใครที่เขาเป็นข้อผิดพลาดต้องระวังตัว เออหาจังหวะโอกาสที่ดีที่เหมาะที่ควร เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนความคิดที่ลบท่านจะพบทางเลือกที่ดี ได้การแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ ได้การพัฒนาที่ดีงาม ต่อมา คบเพื่อนดี สุขภาพจะดี อารมณ์จะดี ชีวิตจะยืนยาว การคบเพื่อนดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เพื่อนดีเป็นสีแก่ตัว เพื่อนดีเป็นเครื่องประดับ เพื่อนดีเป็นเครื่องป้องกันภัย เพื่อนดีเป็นแสงสว่างให้เราออกจากที่มืด เพื่อนดีเป็นเบรกเตือนเราในขณะที่เราประมาท ในการดำเนินชีวิตในการทำงานในการใช้เงินในการพูด ในการ ทำกิจกรรมน้อยใหญ่ ถ้าเรามีเพื่อนดีเพื่อนดีเขาจะสอดส่องมองเห็น เขาจะช่วยเราเวลาเรา ถลำไปในทางที่เป็นลบคือไม่ดี เพื่อนเราเขาจะสนับสนุนเราเวลาเราขยับเคลื่อนไปในทางที่ดีงามเขาพร้อมหนุนส่งสนับสนุนอุปถัมภ์ส่งเสริมเรา เพราะฉะนั้นคบเพื่อนดีท่านผู้ชมทั้งหลายชีวิตเราจะดีสุขภาพจะดีไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ข้อสิบเอ็ด กีฬาผสมบ้าง ต้องมีการออกกำลังกายเคลื่อนไหว กีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มัน ไม่เดือดร้อนมาก ไม่ต้องเดินทางไกลมากไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากใช้เวลายี่สิบนาทีสามสิบนาที วิ่งอยู่กับที่ นะฮะเล่นโยคะ หรือกวาดบ้านถูบ้าน เคลื่อนไหวกายให้เป็นประโยชน์หรือเดินออกกำลังกายในอากัปกิริยาที่มันเหมาะกับเพศกับวัย ของตัวเองเรียกว่าออกกำลังกายก็เป็นยาเป็นโอสถที่ดีท่านผู้ชมหลายเรียกว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นเขาเอามาใช้ เพื่อกระตุ้นเตือนพลังงานที่เราโทษทีดื่มอาหารดื่มน้ำดื่มอาหารการกินเข้าไป ร่างกายก็จะขับเคลื่อนเลื่อนไหล พลังงานก็จะถูกใช้ ไปซ่อมแซม ไปบำรุงร่างกายทุกส่วนในร่างกายเราให้เกิดความกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยและป้องกันภัยโรคได้เป็นอย่างดี ต่อมาข้อที่สองปล่อยวางให้เป็น เราไม่ได้คาดหวังอะไรทุกคนต้องเป็นอย่างที่เราคิดทุกครั้ง เพราะทุกคนต่างก็มีอุปสรรคเป็นของตัวเอง มีความสามารถที่ไม่เท่ากัน มีความรู้ที่หลักหลั่นกัน โทษทีทุกคนก็มีเวรมีกรรมเป็นของตัวเอง เราไม่สามารถไปกำกับบังคับให้เป็นดังที่เราอยากได้เป็นทุกเรื่องทุกคนทุกโอกาสได้หรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย แม้แต่เราเองมันยังไม่สามารถจะบังคับบัญชา หรือสั่งให้มันเป็นตามที่เราอยากเป็นทุกเรื่องไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลาทุกข์เนี่ยทุกข์กับคนที่คาดหวัง ให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ต้องเรียบร้อยต้องประหยัดต้องมีน้ำใจต้องซื่อสัตย์ต่อฉันอะไรทุกอย่างในทางที่ดีเลย แต่เมื่อเราหวังตั้งใจแล้วมันไม่เป็นดังว่าเราก็ต้องวางใจให้เป็น วางใจให้ได้ ทำใจให้ได้เออเนาะ ก็เห็นใจที่เขาเป็นอย่างนั้นที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น ที่เขาพูดมาเช่นนั้นทุกคนก็มีเหตุผลนั่นแหละครับ คนที่ทำผิดไปเขาก็มีเหตุผลแต่ความเหตุผลอาจจะไม่ถูกศีลธรรมอาจจะไม่ถูก จารีตประเพณีแต่บางทีมันก็พลาดไปแล้วนะก็ต้องให้อภัยกันวางใจให้เป็นกับปัญหาที่มันเกิด วางใจให้ได้กับความเจริญที่มันประสบพบเจออยู่นะเพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่เพลียงพล้ำ เสียหลักเสียใจจนเกินไปเมื่อประสบทุกข์ ไม่ระเริง ย่ามใจ หรือคึกคะนองหรือประมาทเมื่อเวลาประสบความสุขความเจริญ รีบใช้ความสุขให้มันหมดไปก็อันตรายเหมือนกันมันวางใจให้เป็นเป็นสุขมีทุกข์น้อย วางใจเมื่อเวลาสุขจะไม่ได้เสียดายเมื่อความสุขมันเลือนลางจางหายไปเพราะชีวิตมีขึ้นมีลง นะเหมือนน้ำทะเลท่านผู้ชมทั้งหลาย น้ำทะเลมีขึ้นมีลงนะ วันไหนน้ำทะเลนิ่งไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ยสุ่มเสี่ยงมันจะเกิดภัยเกิดคลื่นกระทบฝั่งอย่างรุนแรงชีวิตคนเราถ้านิ่งๆเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน แต่ถ้าว่ามีสุขบ้างทุกข์บ้าง สลับสับเปลี่ยนกันมันเป็นลีลาของชีวิต ไม่มีใครสุขทั้งวันโทษทีไม่มีใครทุกข์ทั้งวันสลับสับเปลี่ยนมองเห็นมุมสุขให้ได้มองเห็นทิศทางที่มันเป็นทุกข์แล้วก็ทำใจหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อยด้วยการปรึกษาหาทางเลือกโอกาสจากบัณฑิตผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือสืบค้นข้อมูลศึกษาเพื่อที่จะหาทางออกทางเลือกที่ดี ข้อที่สามเห็นคุณค่าของสุนทรี สุนทรีก็คืออารมณ์ที่สุนทรีบางคนอาจจะเล่นดนตรี เล่นพิณกีตาร์เป่าขลุ่ย นะ หรือแต่งกลอน บางท่านก็วาดรูป เขียนระบายสี บางคนก็งานประดิษฐ์จักสาน บางคนก็งานจินตนาการนะวาดรูปในภาพจินตนาการ บางคนก็ร้องเพลงบางคนก็ หมอลำบางคนก็ขับเสภา บางท่านก็ เดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกว่าแรปใช่ไหม <laughs> ได้ นะแล้วแต่ก็คือให้ดนให้ชีวิตมีดนตรีในหัวใจ นะมีดนตรีในหัวใจถ้าหลายคนเล่นไม่เป็นก็ใช้วิธีฟัง บางคนไปเครียดเวลาว่างๆเพิ่มสุนทรีให้ตัวเอง ฟังดนตรี อาจจะไม่มีคำร้องก็ได้หลายคนก็ฟังเนื้อหาฟังบทเพลงแต่โทษทีเลือกฟังเพลงที่มันจรรโลงจิตใจด้วย อย่าไปฟังเพลงที่มันทำให้ สองแง่สามง่าม อย่าไปฟังประเภทเพลงที่ยั่วยุ ให้โกรธให้เกลียดให้อิจฉาริษยา นะส่งเสริมไปในทางมัวเมา ต้องฟังด้วยท่านผู้ชมทั้งหลายเลือกฟังดนตรีที่มีประโยชน์เช่นดนตรีบำบัด ดนตรีที่ส่งเสริมเวลาเครียดมามันก็จะมีดนตรีบรรเลง ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะไปเสิร์ชหาฟังได้ใน YouTube ก็ดีใน Twitter ก็ดีนะมีให้เลือกให้ฟังนั่นคือสุนทรี เอามาเติมเต็มเพราะจิตใจของคนเราเนี่ยอยากฟังสิ่งที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทำให้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใส ดนตรีสุนทรีช่วยบรรเทาได้ท่านผู้ชมทั้งหลายเขาเรียกว่าดนตรีบำบัด เวลาท้อแท้เนี่ยก็จะมีอีกบทหนึ่ง เวลาซึมเศร้าเหงาก็จะมีอีกบทหนึ่งอ่าเวลา กระตือรือร้น ประสบความสำเร็จก็จะมีดนตรีอีกประเภทหนึ่ง ข้อนี้คงต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเรียกว่าเห็นคุณค่าสุนทรียศาสตร์ นำมาใช้นำมาเติมเต็ม ข้อที่สี่ ฉลาดที่จะปฏิเสธ วันก่อนก็เล่าไปแล้ว นะสุขภาพจะดีก็ต้องปฏิเสธให้เป็น ไม่ใช่รับทุกเรื่อง เขาชวนไปในทางไม่ดีไปทุกครั้ง ไปเสพไปสูบไปดื่มไปกินไปขับรถซิ่งวิ่งเร็วไปมั่วอบายมุข นะ ชีวิตมันจะสุขได้ยังไงท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะอบายมุขแปลว่าปากทางแห่งความฉิบหายปากทางแห่งความทุกข์ เมื่อเราถลำไปเช่นนั้น ไม่ปฏิเสธ มันก็เจอความทุกข์ เจอความฉิบหายเจอความเดือดร้อนเจอความวุ่นวายเจอความเสื่อมโทรมของชีวิตสุขภาพหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นต้องปฏิเสธเมื่อมีคนชักชวนไปในทางที่ดี ขออภัยไม่สะดวกไปปฏิเสธให้เป็นนะไปฟังคลิปอีกทีหนึ่งว่าปฏิเสธยังไงไม่เสียมิตรภาพ นะไม่สะดวกนะเอาโอกาสต่อไปผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆกับเรื่องไม่ดี แต่เรื่องที่ดีเราก็แบ่งรับแบ่งสู้ถ้าโอกาสเวลาจังหวะได้เราก็ร่วมส่งเสริมสนับสนุนนะตามโอกาสที่สามารถจะทำได้ นั่นคือเอ่อเรียนรู้ที่จะปฏิเสธให้ดี ข้อที่สิบห้า มีธรรมประจำใจ มีศีลประจำกาย มีธรรมประจำใจก็คือมีความอดทนอดกลั้น มีสติมีสมาธิกำกับในการดำเนินชีวิต คิดในทางที่สร้างสรรค์ สวดมนต์บ้างไหว้พระบ้าง นั่งสมาธิบ้าง เพื่อทบทวนสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเรา ว่าเราต้องการอะไรอะไรที่ได้แล้วมีความสุขบางอย่างมันลดน้อยถอยลงมันเสื่อมไปมันก็เป็นธรรมดาของมันหลายเรื่องที่มันยังไม่เกิดยังไม่ได้ไม่สำเร็จเราพยายามพอหรือยัง เราทุ่มเทพอหรือยังเราใส่ใจเต็มที่หรือยัง ที่มันยังไม่สำเร็จ ก็สำรวจตรวจสอบแล้วตั้งต้นเริ่มต้นกระทำอีกถ้าเราไม่ล้มเลิก เราก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราล้มเลิก ไม่ทำ ไม่ดำเนินการต่อ มันก็ล้มเหลวไม่สำเร็จนั่นเองเพราะฉะนั้น ฝากท่านผู้ชมทั้งหลายว่า ชีวิตดีมีสุขประสบความสำเร็จอายุยืน ต้องเริ่มที่ตัวเราให้เป็นคนคิดดีคิดกว้างมองไกลใฝ่ดีมีศีลธรรมประจำใจและมีวิธีคิดที่สร้างสรรค์คิดในเชิงบวกชีวิตเราจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีและมีความสุขอย่างแน่นอนขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยสุขภาพดีทั้งกายและจิตและสำคัญขอท่านผู้ชมทั้งหลายมีสุขภาพการเงินที่ดีด้วยเจริญพร